สวัสดีครับวันนี้ก็มาตอบข้อสงสัยกันนะครับ เรื่องใส่เงินดำแล้วจะทำยังไงนะครับ คนที่ใส่เงินดำนะครับ ก็ไม่ต้องกลัวนะครับ ที่จะว่าจะใส่เงินไม่ได้นะครับ มีวิธีก็คือเราใช้น้ำยาตัวหนึ่งนะครับ ในการล้างนั่นเองนะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ ถ้าเรามีน้ำยาตัวนี้นะครับ เราเพียงเอาชิ้นงานของเรานะครับ ที่เริ่มหมองเริ่มดำนะครับ ใส่เข้าไปครับ ก็คือจุ่มเข้าไปแบบนี้เลยนี่นะครับ แล้วก็เขย่าเล็กน้อยนะครับ เขาจะใช้เวลาในการ ทำปฏิกิริยาในการล้างเนี่ยประมาณสัก1นาทีนะครับ แล้วก็ทิ้งเอาไว้ประมาณ1นาทีนะครับ เดี๋ยวอันนี้ผมจะออกเร็วหน่อยนะฮะเพราะว่า เริ่มขาวแล้วนะครับ เนี่ยฮะ ถ้า ลูกค้าสามารถมาดูใกล้ๆได้เนี่ยก็จะเห็นว่าความดำมันแตกตัวเข้าไปในน้ำยาแล้วนะครับ เนี่ยครับ เสร็จแล้ว จุ่มแค่ไม่ถึง1นาทีเลยนะครับ ก็ออกมาดูนะครับ ความดำก็มาติดอยู่ที่ผ้านะครับ ดูครับ เห็นไหมครับ จากที่เมื่อกี้งานดำๆนะครับ ความดำหายไปเลยครับ เท่านี้เองครับ แล้วก็เช็ดเงาครับด้วยผ้าชามัวนะครับ ปึ๊บปึ๊บ นะครับสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องเงินดำก็ น้ำยาตัวนี้ครับช่วยได้เลยนะครับ รวดเร็วฉับไวนะครับแป๊บเดียวนะ เห็นไหมครับ ถ้าใครยังสงสัยก็กลับไปดูตอนต้นคลิปได้นะครับ ว่า ตอนที่มันยังไม่ล้างกับตอนที่มันล้างเป็นยังไง